ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณจองแฮอินนั่งก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่าวันนี้เราได้ล่ามเป็นคุณเจเบบี้ฟู้ดมาด้วย คุณจองแฮอินฮะวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันมากมายเลย เดี๋ยวให้คุณจองแฮอินทักทายพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการครับ
아, ทุกคน คิดถึงจัง
เอ้ย
아, 우선 이렇게 어, 많이 시간 내서 자리해 주셔서 너무 진심으로 감사드린다는 말씀을 드리고 싶고요. 오랜만에, 정말 오랜만에 태국에서 하는 팬미팅인데 아, 너무 떨리고 기대가 됩니다.
ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มากันในวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้จัดแฟนมีตติ้งที่เมืองไทยนานมากๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอมากๆเลยครับ
นะครับต้องบอกว่า สี่ ปีที่แฟนๆรอคอยคุณจองแฮอินมา ครั้งนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว แล้วก็เจอแฟนๆมาต้อนรับคุณตั้งแต่สนามบินแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะคุณจองแฮอินครับ
네, 음, 오늘 공항에서부터 정말 열렬하게 환영해 주시고 <laughs> 반겨주셔가지고 정말 행복했어요. 너무 감사드립니다. <laughs>
ก็วันนี้ที่สนามบินแฟนๆมาต้อนรับกันเยอะมากๆเลย รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆด้วย มีความสุขมาก
ครับ ครับคิดถึงอะไรในประเทศไทยของเราบ้างฮะคุณจองแฮอิน
이거는 뭐 무조건 태국에 계신 팬분들이죠. 팬분들을 빨리 만나 뵙고 싶고 배우로서 팬분들을 만날 수 있는 기회가 팬미팅밖에는 없어서 어, 정말 이 순간을 기다렸습니다.
แน่นอนว่าต้องเป็นแฟนๆอยู่แล้ว อยากจะรีบเจอแฟนๆนะครับ แล้วก็ในฐานะนักแสดงเนี่ยเจอแฟนๆได้ผ่านแฟนมีตติ้งอย่างเดียว ก็เลยอยากจะรีบเจอมากๆครับ
อืม อืมและนุ้ยก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆก็อยากจะเจอคุณคุณจองแฮอินครับ แล้วก็สื่อมวลชนก็อยากจะพบคุณเช่นกัน วันนี้ก็มากันเยอะมาก แล้วก็สื่อมวลชนไทยเสียงดีมากด้วยฮะคุณจองแฮอิน
예, 저는 밖에서 듣고 있다가 매체분이 많이 오셨다는 얘기를 듣긴 했는데 어, 팬미팅 현장인 줄 알았어요. 너무 열렬하게 환호성을 해주셔가지고 감사드립니다.
คือเมื่อกี้ตอนรออยู่ข้างนอกเนี่ยก็ได้ยินว่ามากันเยอะมากๆ แล้วก็ได้ยินเสียงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนตกใจนึกว่าอยู่แฟนมีตติ้งแล้ว ขอบคุณมากๆที่ต้อนรับอย่างดีนะครับ
ฮะลองฟังเสียงสดๆดูไหมฮะตอนนี้
감사합니다.
ขอบคุณครับ
<laughs>
สื่อมวลชนทุกท่านฮะโชว์พลังของเราฮะนับหนึ่งสองสามกรี๊ดให้คุณจองแฮอินหน่อยนะฮะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
เป็นการต้อนรับจากสื่อมวลชนแบบอบอุ่นฮะ ระหว่างอยู่เมืองไทยอยากรู้ว่าคุณจองแฮอินอยากทำอะไรกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษ หรือมีอาหารอะไรที่อยากทานเป็นพิเศษในประเทศไทยไหมฮะ
우선 내일 있을 팬미팅을 가장 먼저 하고 싶고 오늘 도착해서 호텔에서도 태국 음식을 되게 맛있게 먹었습니다. 그 망고밥이랑 똠양꿍이랑 제가 평상시에도 똠양꿍을 되게 좋아하는데 어, 역시나 여기 와서 먹는 게 진짜 맛있더라고요.
เอาจริงๆแล้วก่อนอื่นที่อยากทำที่สุดก็เป็นแฟนมีตติ้งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ที่จริงแล้วผมเพิ่งมาถึงวันนี้เลยก็ได้ทานอาหารไทยไปแล้วอร่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าต้มยำกุ้งคือปกติชอบทานต้มยำกุ้งอยู่แล้วแต่ว่ามาทานที่เมืองไทยจริงๆเนี่ยอร่อยที่สุด
ว้าว ก็เป็นแบบว่าสูตร original ของคนไทยนะฮะ มีอยากจะเสนอเมนูอะไรพิเศษให้กับคุณจองแฮอินไหมฮะ สื่อมวลชน อะไรดี หม่าล่า
마라탕이요?
หม่าล่าเหรอครับซุปหม่าล่า
หม่าล่า ซุปหม่าล่าคุณคุณคุณชอบไหมฮะ
마 라 네, 좋아합니다.
ชอบครับ
ชอบใช่ไหมฮะ
네.
หม่าล่าเมืองไทยมันต่างยังไงเหรอ เล้งแซบ เล้งแซบก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีมากๆ
냉쌤 아,
แตงโมปั่น
땡모반, 땡모반 먹었어요.
ทานแล้วครับแตงโมปั่น
땡모반도 먹었고 망고밥도 먹었습니다.
อ่า
ข้าวเหนียวมะม่วงแตงโมปั่นทานแล้วครับ
เออเขาทานแล้วฮะคุณ ทุเรียน
두, 두리안이요?
ทุเรียนเหรอครับ
두리안은
ทุเรียนชอบไหมฮะ
저는 못 먹는 음식이 없습니다.
ไม่มีอาหารอะไรที่ผมทานไม่ได้ครับ
ว้าว ซอยจุ ใครพูดซอยจุ เขาจะอธิบายยังไงซอยจุ
회요? 우리나라로 치면
ซอยจุใช่ไหมครับแบบว่าเนื้อดิบอะไรอย่างเงี้ย
아,물 론 다 먹을 수 있어요. 좋아해 요.
เขาบอกว่าทานได้
ว้าว ทานได้หมดเลย งั้นก็อยู่เมืองไทยได้เลยฮะ
일단 집부터 알아봐야 돼가지고.
งั้นเดี๋ยวหาบ้านก่อน
อ่า ไม่ยากนึกว่าไม่ยาก ใครๆก็อยากจะให้คุณอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วนะฮะ เอาล่ะ มางานครั้งนี้แฟนๆรอคอยคุณมาถึง สี่ ปี รวมถึงสื่อมวลชนด้วย เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆในงานแฟนมีตติ้งบ้างฮะ
어, 우선 제가 팬미팅을 하는 게 열 번째 계절인 만큼 음, 데뷔 십 주년 기념해서 하는 팬미팅이에요. 그래서 제가 데뷔했었던 그 데뷔 시절 때부터 지금까지의 모습들을 돌이킬 수 있는, 돌아볼 수 있는 그런 어, 자리를 마련했고요. 그리고 조금 더 향상된 저의 그 라이브 실력을 어, 보실 수 있을 겁니다.
ก็เหมือนชื่องานเลย The tenth Season ใช่ไหมคะแฟนมีตติ้งครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อฉลองเดบิวต์ครบรอบ สิบ ปีของผม ในงานเนี่ยเราก็จะได้มาย้อนดูกันตั้งแต่ผมเดบิวต์จนถึงตอนนี้เลย นอกจากนี้จะได้มาดูผมร้องเพลงสดๆด้วย แล้วก็ตอนนี้ร้องเพลงเก่งขึ้นด้วย
ว้าว นะฮะ เอาล่ะ เขาเป็นคนที่นุ้ยจะบอกว่าแฟนๆเนี่ยให้ความเขาเรียกว่าให้ความรักกับเขาเยอะมาก รวมถึงสื่อมวลชนในวันนี้ก็มากันอย่างล้นหลามเหลือเกิน คุณจองแฮอิน ขออนุญาตถามเลยว่า คุณคิดว่าเพราะอะไรในตัวคุณเลยทำให้ได้รับความรักจากแฟนๆได้มากมายขนาดนี้ฮะคุณจองแฮอินฮะ
이런 질문들이 저한테는 가장 어려운 질문이에요.
คำถามพวกนี้เป็นคำถามที่ยากที่สุดสำหรับผมเลยครับ
เอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถามสื่อมวลชนดีกว่าว่าเพราะอะไรเขาถึงรักคุณ ดีไหมฮะ
모르겠어요.
เพราะอะไรฮะถึงหลงรักคุณจองแฮอิน
ไม่แน่ใจครับ
เพราะอะไร เขาเป็นยังไงฮะ ดีไปหมด
ขอบคุณครับ
ยิ้มหวาน หล่อ ปากสวย แสดงเก่ง
아, 여, 연 기
มีซิกแพค
아, 예. 지금은 있는지 모르겠는데 연기 잘해라는 그 칭찬은 어, 정말 감사히 예, 받겠습니다. 감사합니다.
ซิกแพคนี่ตอนนี้มีไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่าแสดงละครเก่งเป็นคำชมที่ชอบมากๆขอบคุณมากครับ
ว้าว ก็ต้องยอมรับฮะว่าผลผลงานของเขาฝีไม้ลายมือของเขาไม่ธรรมดา ปรบมือให้เขาเลยได้ไหมฮะ ถ้าพูดถึงผลงานการแสดงแล้วก็เขารับบทบาทมาหลากหลายบทบาทนะฮะ ทั้งพระเอกแสนดี แล้วก็พระเอกทรงแบด ในฐานะที่เป็นซุปตาหน้าหวานแบบนี้อยากรู้ว่าในความรู้สึกของเขาเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะคุณจองแฮอิน
가장 좋아하는 역할이요. 근데 제가 최근에 촬영을 했던 작품이 베테랑 투에서 그 선인지 악인지 모르는 그런 좀 역할을 했었는데 아마 영화를 보시면 나중에 어, 각자 뭐 관객분들께서 다 판단을 하실 거지만 어, 악역 연기는 정말 어렵더라고요. 그래서 어, 좀 많은 고민이 필요했던 순간들이었고 음, 이제는 좀 더 밝고 작품 속에서 환하게 웃을 수 있는 그런 유쾌한 작품을 좀 하고 싶어요.
พูดถึงบทที่ชอบใช่ไหมครับ เอาจริงๆแล้วล่าสุดเนี้ยผลงานที่ผมเพิ่งถ่ายทำไปเนี่ยคือ Veteran สองนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวละครที่แบบมันก้ำกึ่งว่าเป็นตัวละครที่ดีหรือว่าร้ายกันแน่นะ
อืม
เดี๋ยวไว้ถ้าหนังออกเมื่อไหร่เนี่ยให้ทุกคนไปดูกันแล้วก็เป็นคนตัดสินใจกันเองดีกว่า แล้วก็เขาจะบอกว่าบทร้ายเนี่ยเล่นยากมากที่จริงแล้วเพราะว่าต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบทที่อยากจะลองก็คือบทที่สดใสเอาแบบว่ายิ้มได้ตลอดเวลาเลยอยากจะลองดูครับ
ฮะ อ่า แต่นุ้ยเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะบทบาทไหนแฟนๆก็ชอบอยู่แล้ว
네, 어, 아마 팬분들도 제가 작품 속에서 웃는 모습을 본 적이 좀 오래됐을 거예요. 어, 유쾌하고 즐거운 작품으로 어, 만나볼 수 있도록 노력하겠습니다.
เอาจริงๆคิดว่าแฟนๆ น่าจะไม่ได้เห็นผมยิ้มในผลงานในละครในหนังเนี่ยมานานมากแล้ว จะพยายามรีบหาผลงานที่โชว์ภาพลักษณ์สดใสมาให้เจอกัน
ครับ เชื่อว่าแฟนๆรอคอยฮะ จริงๆรอยยิ้มของคุณก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ได้เจอแล้ว น่าจะได้เห็นรอยยิ้มของคุณกันอย่างเต็มๆเลยล่ะนะครับ เอาล่ะพูดถึงภาษาไทยบ้าง เมื่อตอนต้นงานเขาได้พูดภาษาไทยทักทายสื่อมวลชนไปแล้ว เขามีเตรียมภาษาไทยพิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆชาวไทย รวมถึงสื่อมวลชนไหมฮะคุณจองแฮอิน
ผมรักคุณ
ตรงไปตรงมา บอกกันเลยแบบนี้ สื่อมวลชนก็ละลายหมดแล้วสิฮะตอนนี้ ขออีกสักหนึ่งประโยคได้ไหมฮะ เดี๋ยวนุ้ยสอนก็ได้
네.
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมฮะ ขออยู่ในชีวิตของเธอได้ไหม ขอ
ขอ
อยู่
ขออยู่
ในชีวิต
ในชีวิต
ของเธอได้ไหม
ของเธอได้ไหม
อ่าโอเค ลองพูดอีกสักครั้งหนึ่งเป็นประโยค
ขออยู่ในชีวิตของเธอได้ไหม
ปรบมือหน่อยสิฮะทุกคน น่ารักมาก น่ารักมากฮะ เอาล่ะสุดท้ายแล้วจริงๆ อยากจะให้คุณจองแฮอินฝากแฟนมิทติ้งในครั้งนี้ที่เมืองไทยของของคุณจองแฮอินฮะ
아, 예, 빨리 내일이 왔으면 좋겠고요. 어, 저는 음, 빨리 보고 싶습니다. 그리고 아, 오랜만에 하는 팬미팅이고 오랜만에 이렇게 태국을 방문했는데 어, 정말 환대해 주셔서 정말 감사하다는 말씀 드리고 싶고 정말 <laughs> 이게 진짜 음, 행복합니다. 여러분 덕분에 감사합니다.
ก็อยากให้วันพรุ่งนี้มาถึงเร็วๆ อยากจะรีบเจอแฟนๆ ทุกคนเร็วๆ นะคะ เพราะว่าไม่ได้จัดแฟนมีตติ้งแล้วก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับแล้วก็รอคอยผมนะครับ มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากครับ
ครับก็เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยจริงๆ กับ สี่ ปีที่แฟนๆ รอคอยที่จะได้พบเขาพรุ่งนี้นะฮะที่แจ้งวัฒนะฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะในเวลา หกโมงเย็นทุกคนครับ ขอเสียงให้กับคุณจองแฮอินครับ และเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้คุณจองแฮอินถ่ายรูปนะฮะให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้ฮะเชิญครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเคลียร์พื้นที่สักเล็กน้อยนะฮะเชิญสื่อมวลชนได้เลยนะครับ
ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เป็นก่อน 한 번만 더 부탁드릴게요. 뒤쪽 카메라도 부탁드릴게요. กล้องด้านหลังนะคะ 그리고 마지막으로 오른쪽 부탁드리겠습니다. ด้านขวานะคะ 네, 감사합니다.
คุณจองแฮอินยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อไปขอเชิญผู้บริหารจากวิวไทยแลนด์คุณสลิดตั้งมหากุลครับ คุณสลินตั้งมหาสกุลครับขอขอขออภัยฮะคุณสลิน
가 드 겠습니 다.
ตั้งมหากุลครับสามรอบนะฮะสามรอบดีเจนุ้ยฮะถูกแล้วนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดวิวไทยแลนด์ครับ ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกับคุณจองแฮอินครับ
기념사진 찍겠습니다.
ดีเจนุ้ยจะมีงานกับวิวต่อไหมฮะ ไม่มีแล้ว จบแล้วผู้บริหารอ่านชื่อผิด กล้องกลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
가운데 한 번 더요.